รีวิวเมาส์ Logitech G ห้าศูนย์สอง Lightspeed Wireless Gaming Mouse บอกเลยว่าตัวนี้ถูกใจสายเกมมิ่งและสายทำงานแน่นอนครับ เขาแถมตัวถ่วงน้ำหนักให้ถึง สิบหก กรัม สำหรับใครที่ไม่ชอบ wireless ก็สามารถใช้สายปกติได้ครับ ตอนแกะกล่องออกมาแรกๆนี่น้ำหนักค่อนข้างที่จะเบามากครับ แต่ก็ถือว่าจับถนัดมือใช้ได้ ส่วนตัวเวลาผมทำงานผมชอบใช้เมาส์ที่มันหนักๆครับ นี่เราจะมาติดตั้งให้ดู แกะง่ายมากครับสำหรับฝาเพราะเป็นกริปแบบแม่เหล็ก น้ำหนักเราก็สามารถแบ่งใส่ได้เลยนะครับตามความต้องการ สูงสุดที่ สิบหก กรัม แต่ส่วนตัวผมผมชอบแบบหนักๆมากเวลาทำงานจะได้ไม่หลุดมือ ในกล่องจะแถมตัวรับสัญญาณให้แบบนี้ครับ หลังจากเราต่อตัวรับสัญญาณเสร็จแล้วเราก็เอาไปเสียบที่ช่อง ยู เอส บี ตรง พี ซี เราได้เลย นี่ดีไซน์สวยใช้ได้เลยครับ และเมาส์ตัวนี้นะครับมีตัวปรับความเร็ว scroll เมาส์ได้ด้วยครับ ใครที่ชอบแบบฝืดๆก็สามารถกดแบบฝืดๆ ใครชอบแบบลื่นๆปรื๊ดก็กดตรงนี้ได้เลยไปนานๆกลัวแบตหมดสามารถกดเช็คตรงปุ่มแสดงค่าแบตได้ครับ บอกเลยว่าเล่นเกมมันแน่นอนดูจากเสียงคลิก และแน่นอนครับมีปุ่มปรับความไวเมาส์ครับ สำหรับใครที่ชอบเมาส์ไวๆนะครับ สนใจจิ้มลิงก์ที่ตะกร้าได้เลยนะครับ